สวัสดีค่ะ มาทีนี้ อี พี ที่สอง อันนี้ อี พี สอง เราจะขึ้นต้นงาน เราจะ
Oh, so close to
อี พี สอง
Whoa, happened again.
เราจะเปลี่ยนเข็มแล้วนะ เข็มอันนี้เราจะไม่ใช้แล้ว เข็มเล็กนี้เราจะเก็บแล้ว
This is an Ankylosaurus.
ดูดิเข็มใหญ่
This is an Ankylosaurus
เข็มเยอะแยะ เราจะใช้แล้วนะ เปลี่ยนเข็ม ตอนแรกยายว่าจะใช้เบอร์สามทับศูนย์นะ แต่ทีนี้ อ่า เจ้าของงานเขาจะเอาเบอร์เล็ก เขาจะเอาแน่นหน่อย ยายก็เลยจะใช้เบอร์สองทับศูนย์ มองไม่เห็นนะจ๊ะ อ่ะใช่ละ
Oh, he's right down
สองทับศูนย์
the
สองทับศูนย์ มา นี่เราก็จะขึ้นงานแถวต่อไปเลย ตะกี้ อี พี หนึ่งเราก็จบงานตรงนี้ ทีนี้เราก็จะควักธรรมดาลงไป
Floating in the
แถวที่หนึ่ง
Oh, I thought as well now.
หลักต่อหลักเลยนะ หลักต่อหลัก
This is how that animal.
หลักต่อหลัก
I kind of don't have to go. Oh, what the? He's getting this thing.
นี่ก็คือควักธรรมดา
Oh, so he said. He said.
ไม่ต้องพันหัวเข็ม ไม่พักธรรมดาไม่ต้องพันหัวเข็ม หลุดละ หลุดละ อัน นี้หลุดละ
Wait, where's the blue fence?
ก็นี่ช่องของเขานี่ตรงตรงตรงบนนี่ของเขาก็ จะมีช่องของเขาอยู่
Oh, wait, where's the blue
เราก็ทักทัก
Where's the
<laughs> ถักตรงหลักของเขา
Oh, I forgot he said.
ควักธรรมดาตรงหลัก
This is a Diablococeratops.
นะแทงทะลุผ่าน ดึงไหมผ่านนะ ไม่ต้องพันหัวเข็ม
It is messed up.
แทงผ่าน ดึงกลับมา แทงผ่าน ดึงกลับมา แทงผ่าน ดึงกลับมา ถอดเข็ม ดึงผ่าน มีสอง ดึงผ่าน แทง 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 ดึงไหมกลับมา ปลดสองโซ่ ปลดสอง ปลด ปลดสองอัน สองเส้น โอ้ย
Oh,
มันก็จะแน่นหน่อย เพราะว่าเราใช้เข็มเบอร์เล็กลงมันก็จะแน่นหน่อย ใช้เข็มเบอร์ใหญ่มันก็จะหลวมหน่อย เจ้าของกระเป๋าเขาอยากได้แน่นๆ แน่นๆมันก็จะหนาตึบเลย เพราะว่านี่ได้เส้นใหญ่
Is this it?
ใช้เข็มเบอร์สองทับศูนย์
I'm the Indominus Birthday.
Pumpkin.
อ่ะ อันนี้ก็จะถักมาถึงนี่นะอันนี้ตรงทางขึ้นนะนี่ทางมุม
Dinosaur.
เราก็จะถักมาตรงนี้ ช่องนี้อีกช่องหนึ่ง ช่องนี้อีกช่องหนึ่ง ทีนี้โซ่อ่าตรงนี้เป็นเป็นโซ่หกที่เราขึ้นไว้ใช่ไหม
The Riverside Highway as well.
ที่เราขึ้นไว้ เราก็จะแทงไปหกครั้งเราพลิกมันดีๆนะ พลิกเข้าให้มันหงายขึ้น
Right, I
อ่าหงายขึ้น
Oh, tell it as well. Where's the sun? No.
แทงทะลุ
Eastern Maybe
หนึ่ง
Dinosaur horses, that's Dinosaur again. Dinosaur is not
สอง
hybrid animal, but particularly
สอง
than
สาม
because of Tika
สี่
have
ห้า
especially the highway.
อ่ะสุดท้ายหก อ่ะหกทีนี้เราก็จะตักหลักต่อหลักไปเลยทีนี้ หนึ่ง เราก็จะ ควักไปเลยควักธรรมดาหลักต่อหลักหลักต่อหลัก อืม ก็จะเป็นอย่างนี้ นะ โอเคทีนี้เราก็จะถักวนมาจนถึงตรงนี้เดี๋ยวเราดูอีกที นะเราก็มาถึงนี่มุมนี้เหมือน มุมนี้ก็เหมือนกันแหละแต่กี้เราก็ต้องถักเหมือนกัน ถัก ควักธรรมดาผ่านโซ่หกโซ่
You can remember.
เอา
I really cannot remember.
หนึ่ง
Hey, I
สอง
remember now.
สาม
Fifty-six left.
สี่ ห้าแล้วนี่โซ่เราก็จะแทงเส้นข้างหลังห้าเนี่ย อันนี้สุดท้ายหก
Look at us.
หก ทีนี้พอนี้เราก็ ควักธรรมดาต่อไปโดยไม่มีการ อ่า ขึ้นโซ่เราจะหมุนอย่างเดียวเลย อันนี้คือลายนี้จะลายง่าย เราจะหมุนอย่างเดียวไปตลอดจบงานเลย ถักวนอย่าง เดียว
No little women.
ไม่มีขึ้นโซ่นะคะ
Nobody loves me.
อ่า
Nothing.
เนี่ยนะ เดี๋ยวเวลาออกมาเขาก็จะเป็นอย่างนี้
Punch you.
เพราะว่างานเราจะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะ เขาก็จะเป็นลักษณะนี้
Again. The boy is mess up.
เราก็จะถักไปอย่างนี้ เดี๋ยวรีดก็ได้ รีด เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วเอารีดหน่อย มันจะได้เรียบ เพราะว่าด้ายมันเส้นใหญ่ เราก็จะถักเลยอย่างนี้ เราก็จะถักวนอย่างนี้เลย วนเขาเรียกวนเลย ไม่มีการขึ้นโซ่เลยนะ มาถึงนี่แล้วก็ควักธรรมดา
Gorilla is red.
จนกว่าเราจะพอใจความยาวของเรา
Yeah, it's a victory dance.
เราอยากได้ยาวขนาดไหนเราก็ จะใส่โทรศัพท์อาจะใส่เศษตังอา จะใส่เงิน จะใส่การ์ดอะไรก็ได้หมดเลย นะ อันนี้ก็จะดูยากหน่อยเพราะว่ามันเป็น อ่า ด้ายผสม
You just push that guy
ผสมสี
out.
เขาเรียกอะไร
Oh,
สี เหลือบเหรอ
oh, that's another nightmare.
ก็จะประมาณนี้
Wait, oh, is not a breaker. Gorilla is not that You just punched that guy out of the door. So, this guy is here. You just managed to punch that one.
นี่พอมาถึงมุมนี้ที่ที่เราทำโซ่ไว้หกเนี่ย เราก็จะไม่มีอันนี้เราก็จะง่ายแล้ววนอย่างเดียว
Punch that one
หลักต่อหลักหลักต่อหลักหลักต่อหลัก
Oh, really?
เพราะว่าอ่ากระเป๋าใบนี้เป็น X ตลอด
It's good.
จบงาน เพราะว่าอยากจะทำเป็นลายอยู่แต่ว่าอ่าด้ายมันเป็นสีเหลือบอย่างนี้ ทำเป็นลายก็มองไม่ค่อยเห็นลวดลายมันเท่าไหร่ เราก็ X อย่างเดียว เดี๋ยวใบต่อไปจะทำเป็นลายให้ดู โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาดูที่ ตอนที่มันได้เยอะอีกนิดหน่อย ให้ความ ยาวมันเยอะอีกนิดหน่อย
Yes, it's a victory hug.
แล้วเราก็จะจบ อี พี สอง ได้อีกนิดหน่อย มาค่ะ ทีนี้เราก็ มาได้พักหนึ่งแล้วเนาะ ถักมาได้สักพักหนึ่งแล้ว นี่ก็หัวซิปของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เริ่มจะตรงแล้ว เขาเริ่มจะไม่บิดแล้ว เพราะว่ามันยาวออกไปแล้ว นี่คือข้างใน มา เดี๋ยวเราจะถักอีกสักสองรอบ เราก็จะจบคลิปนี้แล้ว แล้วทีนี้เราก็จะไปเจอกันตอนสุดท้าย ที่เย็บ เย็บปิด เย็บปิดก้นของเขา ก็คงจะอีกนานอยู่ มา ถักให้ดูอีกหน่อย อันนี้คือ งานเราหมุนอย่างเดียวเลย ตรงบล็อกธรรมดา นะ เนี่ยเขาก็จะมีช่องของเขาอยู่เนี่ย ช่องเนี่ย นี่คือจะถักหมุนให้ดูเลยนะไม่มีการขึ้นต้นแถวไม่มีขึ้นโซ่ขึ้นอะไรเลย หมุนอย่างเดียวเลย หมุนหมุนหมุน อืมอืมอืม ได้นี่มันเส้นใหญ่ก็จริงนะแต่มันเบา มันเบามันฟู ที่ดีก็คงจะเหมาะกับการทำหมวก ถักหมวก เราก็จะถักอย่างนี้เลย หมุนอย่างเดียวเลย ช่องของเขาแทงเข้าไปดึงผ่าน ช่องของเขาแทงเข้าไปดึงผ่าน ดึงผ่าน ดึงผ่าน ดึงผ่าน
You're covering that.
ดึงผ่านเนี่ยตอนนี้ก็มันก็ทางโค้งของเขาเนี่ยตรงโค้งนี่โค้งเราก็ไม่ทำอะไรเลย โค้งไปตามเขาอย่างเดียวเลย โค้ง โค้งไป โค้งไป โค้ง อ่ะตรงนี้เขาก็จะเป็นบุ๋มลงไปเราก็นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ หมุนอย่างเดียวเลย หนึ่ง หมุน หมุน เชิญเลยมามีเจ้านี่นะก็เสี่ยวเซินอีกเตียน นี่ถ้าพูดเสี่ยวเซินเกี่ยว นะนี่เราก็คือหมุนอย่างเดียว ถักอย่างนี้ไปตลอดเลย หมุนหมุน เดี๋ยวเราจะไปจบตรงมุมนู้น แล้วเราก็จะจบคลิปแล้ว
Oh,
อืม ได้เส้นเล็กก็ทำได้นะ ได้ได้ไหมพรมได้อะไรทำได้หมดเลย ถ้าใครอยากให้มัน แน่นก็ใช้เข็มเล็กหน่อย ถ้าใครชอบรวมๆก็ใหญ่หน่อย ถักสบายๆ นี่ถึงมุกทวงโค้งเราเขาเราก็โค้งไปตามเขา โค้งอย่างเดียวเลย
What's up, Lina?
เจินเจิน เจิน
Namaste.
ลูกก็พูดไม่ฟังเลย ทุกครั้งทำคลิปก็อย่างนี้ นะโค้ง โค้งนะโค้งหมดแล้ว ก็จะไปอย่างนี้แหละ มองเห็นไหมนะโอ้ นะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ได้แล้ว ลวดลายของเขาก็จะขึ้นมาตามลายเห็นไหมตามสี สวยอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมา ความยาวให้ได้ เราน่าจะเอาความยาวให้เท่ากับใบนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที อี พี ที่สาม ตอนความยาวได้ถึงนี้แล้วเราก็จะเก็บก้นให้เรียบร้อย ทำทำก้นเขาก็เสร็จแล้ว สวยอยู่นะ โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อน อี พี สอง เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี สาม อี พี สุดท้าย อี พี จบงาน บ๊ายบายค่ะ